สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้ผมจะมาขายท่อเจ้านี่ มันก็คือท่อไอเสีย นะก็เป็นรูปทรง R เจ็ดเจ็ด นะครับ นี่ประมาณนี้เลย อยู่ไกลหน่อยนะโทษทีเดี๋ยวเรามาดูท่อไอเสียก่อนนะครับ ท่อไอเสียนะ ตัวนี้นะครับเป็นขนาดสองนิ้ว ห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะ ย้ำนะครับสองนิ้วนะปลายมัน ห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรด้านในนี่เป็นใยแก้วเหล็กๆอะไรไม่รู้มันโผล่มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ใช้อย่างนี้ไปอยู่ นะครับส่วนปลายตรงนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ขนาดท่อก็ ลองดูฝ่ามือเอาแล้วกันนะนี่อย่างนี้นะครับ จำขนาดไม่ได้แล้ว แต่ก็ถือว่าเล็กอยู่นะถือว่าเล็กอยู่ ตัวท่อก็จะเป็นเหมือนเป็นลายเคปลาคาร์บอนนะฮะนี่ ตรงนี้สามารถใส่จุดลดเสียงได้นี่นะครับอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ผมมีให้ก็มีเท่านี้แหละมีท่อมีถุง แล้วก็มีกล่องโฟมรวมทั้งกล่องนอกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีหูเกาะนะครับนี่ตรงนี้ หูเกาะสปริง ตำหนิของท่อนะนะครับ หนึ่งเลยก็คือว่าผมใช้งานมาแล้ว นะครับใช้งานมาแล้วแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น อย่างที่สองก็คือตรงนี้มีคราบกาวอยู่ ซึ่งเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็ผมล้างไม่ออกนะ มันเหนียวๆอยู่เพื่อนๆได้ไปก็ล้างเอาแล้วกันนะครับ ผมลองล้างดูแล้วล้างยังไงก็ไม่ออกนะฮะแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าคนล้างเป็นมีน้ำยามีอะไรก็น่าจะออกแหละ <laughs> นะฮะ มันเป็นมันเป็นสติกเกอร์โลโก้อะไรสักอย่างนะครับ แต่พอมันร้อนมันก็ละลายนะก็ติดตรงนี้ไปไม่เป็นไรครับ ตอนที่ผมล้างไม่มีความเสียหาย เกี่ยวกับตัวผิวเผินเลยนะไม่มีเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะลอกนะครับไม่ลอกครับมันยังใสอยู่อย่างนี้อยู่แต่ว่า มันก็มีคราบกาวนะอันนี้คือพูดเรื่องสำคัญมากนะครับ เผื่อใครซีเรียสถ้าซื้อไป อย่างที่สามก็คือมันจะมีเป็นเส้นๆอยู่ตรงนี้เหมือนกับใยแก้วมันหลุดออกมานะครับ นี่ประมาณนี้ นะเพื่อนๆสามารถคลีบแล้วก็ตัดดึงออกก็ได้นะครับ นี่แหละ อีกอย่างหนึ่งมันจะมีริ้วรอย ที่เกิดจากมือผมเองอยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ผมจะถ่ายยังไงให้เห็นวะ อ่านี่เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมในกล้องนี่เป็นเส้นนะครับถามว่าลึกไหม ก็ไม่ลึกหรอกนะแต่ว่าเป็นรอยขีดข่วนนะครับเห็นไหมนี่ดูตรงเงาสะท้อนเนี่ยนี่แหละแค่นี้แหละนะครับไม่มีแล้วหมดแล้ว นะฮะ มันเป็นท่อราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมาก มันมาจากจีนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็เลยคิดว่า เก็บไว้ก็เท่านั้นนะ ก็เลยขายดีกว่านะครับ อืม ซุ้มเสียงก็ใส่ใน แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ก็ถือว่าดังนะ ดังกว่า Akrapovic ที่ผมมีอยู่นะครับ เพราะว่า มันเป็นท่อขนาดเล็ก นะฮะ ใยแก้วอาจจะไม่ได้เยอะเท่า Akrapovic มันก็ลั่นนะครับ ลั่น ถามว่าดังแค่ไหนเหรอ ถ้าจะให้ผมเทียบนะ ดังกว่า Akrapovic ทรงปลายดาบ น้องๆท่อกระป๋องเลยแหละ <laughs> น้องๆท่อกระป๋องนะครับ พวก พวกทรงแบบสั้นๆน่ะ นั่นแหละฮะ น้องๆอย่างนั้นเลย แต่ก็ยังดังไม่เท่าเขานะ เพราะว่ามันยาวกว่านะครับ มันมีทรงที่ยาวกว่า ตรงนี้สามารถใส่จุกลดเสียงได้นะ นี่นะครับ ไปหาซื้อเอานะ อืม ไม่แพงหรอก ตัวหนึ่งคงร้อยกว่าบาทมั้งนะครับ แล้วก็มีน็อตด้วยตรงนี้ นะฮะ เอ้ย รูน็อต รูน็อต อืม รูน็อตนะครับ อยู่ตรงนี้ สามารถใส่ได้ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า เอาว่าผมขายในนี้เลย ผมขาย แปดร้อย บาทก็แล้วกันนะครับ ผมได้มาก็ ก็พันหน่อยๆนะ อืม สาเหตุที่ขายก็คือ ผมไม่ชอบที่มันเป็นแบบท่อรัดนะครับ ที่ว่ามันเป็นแคมรัดอย่างเงี้ย แล้วก็ยึดนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ ผมไปใช้ Akrapovic ที่มันเป็นหู หูเหล็กยึดติดมากับตัวท่อเลยนะครับ อันนั้นคือแน่นอนนะฮะ จริงๆรัดมันก็อยู่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าสายรัดมันพอดีกับมันนะนะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปลักษณ์ นี่ รอบๆมันเนี่ย อืม นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเอาไปใส่เล่นใส่ตลกใส่สนุกสนุกสนานนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค นี่เลยนะ มันก็ดังอยู่แล้ว ใครชอบลั่น แต่ว่าได้ทรงยาวๆนิดๆหน่อยๆก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยผมบอกเลย <laughs> นะฮะ ใครอยากได้ลั่น แต่ว่าไม่ได้อยากให้มันเท่าท่อกระป๋อง อยากให้มันเป็นทรงยาวๆบ้าง มันต้องตัวนี้ <laughs> เออ นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขนาด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลย นี่แหละ นี่คือตลับเมตรนะครับ จากหัวจรดปลาย เดี๋ยวสักครู่นะ ผมจะวัดคร่าวๆนะครับ ไม่เป๊ะนะ วัดคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นี่ วัดคร่าวๆนะครับ ประมาณสักสามสิบหก เซนนะครับ หรือว่าสิบสี่นิ้วได้นะ สามสิบหกเซนติเมตร สิบสี่นิ้วนะครับ ทีนี้ด้านขวาง ไม่ตรงกล้องขออภัยนะ ประมาณสักสิบเซนได้นะ นะครับ โดยประมาณนะสิบเซนครึ่ง ไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับ ประมาณสักสิบเซนครึ่ง ด้านขวาง ส่วนปลายท่อนี่ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ นี่ อ่ะ ให้ดูไปเลย สองนิ้วนะครับ ตรงไหม เออ มันเกะกะขากล้องนะ โทษที นี่ครับ ประมาณเนี่ย สองนิ้วเป๊ะๆเลยนะ เป๊ะๆเลย แต่ว่า แต่ว่าผมวัดแบบนี้มันก็จะดูแบบเพี้ยนๆหน่อยนะครับ แต่ผมวัดดูแล้ว ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ ปาก ปากท่อ ส่วนปลายก็เหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็ขาย แปดร้อย บาทนะครับ แปดร้อย บาท สภาพดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเอาไอ้คราบกาวนี้ออก บอกตามตรงนะ ผมพยายามแล้วนะครับ เอาคราบกาวออกเนี่ย เออ แต่มันไม่ออกแค่นั้น <laughs> นะครับ ผมขาย แปดร้อย บาทแล้วกัน ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ แปดร้อย บาท เป๊ะๆ รวมส่งเลย อ่ะ รวมส่ง ส่งอะไรดี ส่งอะไรก็ได้ เดี๋ยวส่งให้นะครับ <laughs> อาจจะเป็นไปรษณีย์ เคอร์ลงเคอรี่ เจ เอ็น ที หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ รวมส่ง แปดร้อย บาท สิ่งที่มีให้นะครับ เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่ง ตัวท่อนะ นี่ ตัวท่อ แล้วก็ถุงพลาสติกห่อท่อกล่องโฟม ประกบสองข้าง และตัวกล่อง ตรงนี้นะครับ นี่เป็นกล่องของมันเลย ถามว่าทำไมน้อยจังนะครับ ต้องบอกว่าอย่างอื่นผมก็เอาไปใช้แล้วนะครับ เออ ผมได้มามือหนึ่งจากจีน อืม พันกว่าบาทอะ พันกว่าบาทนะครับ ก็เลยขายแค่แปดร้อยพอ เพราะว่ามันใช้งานมาแล้วนะนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าท่อตัวนี้เป็นท่อมือสองนะ มือสองจากผมนี่แหละนะ อืม ผมใช้แค่หนึ่งอาทิตย์เดียวนะครับ และสาเหตุที่เปลี่ยน ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวท่อผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะครับ แค่จะเปลี่ยนเพราะว่าผมไม่ชอบมันแค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วก่อนซื้อมานี่ ก็ยังไงดีล่ะ อ่ะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นสายรัดนะนะนะครับ เพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาสั่งให้ผมนะ นั่นคือสาเหตุนะครับ <laughs> ว่าทำไมไม่ดูก่อนซื้อนะฮะ พี่ท่านหนึ่งเขาสั่งมาให้ผมใช้ อ่า แต่ปรากฏว่าใช้ไปใช้มาก็เออ เราไม่ชอบสายรัดนะ อืม นะครับ ไม่ ไม่ชอบสายรัด ก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่เป็นหูจับแค่นั้นแหละครับ แค่นั้นจริงๆนะ แค่นั้นจริงๆ อยากได้เป็นหูจับตรงๆนะครับ แต่ซุ้มเสียงนี่บอกเลยว่าถ้าขี่เอามันแบบ เอาแบบว่าดังๆอ่ะเออนะตัวนี้ตัวนี้นะครับ น้องๆ เอ อาร์ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับวิดีโอนี้ก็ถ่ายมานานแล้วผมเมื่อยด้วยเออยืนถ่ายอะเนี่ยนะฮะ อ่ะดูกันเล่นๆไปนะครับประมาณนี้ ไป สนใจก็ติดต่อมาครับผม ท่อทรง R เจ็ดเจ็ด นะ นี่ นะครับ เป็นท่อพอใช้น่ะไป สวัสดีครับ